บ่มีมาเล่นทางศรีสะเกษบ่ ช่วงนี้ก็ ฟังมื้อต่อมื้อไปคือกันครับพี่น้องครับ โอ๊ย เรียบร้อยแล้วครับ แต่งตัวเสร็จแล้วครับ สุดยอดค่ะ อยากไปเป็นนางเอกได้บ่ ได้ครับว่าแต่เสียงดี นะครับผมเป็นได้เลยเสียงดีลำเป็น มีแต่คนถามหา
จ้ะสวัสดีค่ะ
เด็กน้อยอ่ะถือไว้พี่เป็น
สวัสดีค่ะ ฝนหยุดแล้วบอกค่ะฝนหยุดแล้วนะคะ เล่นดึกจังเลย ฝนตกค่ะ ฝนมันตกค่ะ พี่น้องก็เลยได้เล่นดึกจักหน่อยค่ะ เตรียมเครื่องเสียงเตรียมทุกอย่างนะคะ เตรียมใหม่เพราะว่าฝนตกแรงมากค่ะ ฟ้าฮ้องแฮงแฮงค่ะพี่น้อง สวัสดี 1,200 คนนะคะ อยากเห็นน้องยูกิจ้า มาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ
ปางอีหยัง ประทานพร
น่ารักจังเลยขอบคุณนะคะ
ประทานพรจะบอก มีสองมือ ปางประทานพรแต่เฮ็ดจังซี่
น่ารักขอบคุณค่ะ
ปางประทานพร อันนี้คือจีบหน้าอก
รักคุณยูรักแม่จิ๋มเหมือนกันนะคะ
หลักจองหลัก
ยูกิสวยมากขอบคุณค่ะ
ทางล่างนั่น ปางประทานพรแม่ว่าแม่นบ่ พายืนนะแม่ เมื่อปางลีลาบ่พระ ปางลีลาเนาะบัดนี้เนาะแต่ลีลา
ยูกิคืองามแล้วเถอะลูกขอบคุณค่ะ คนสวยสวัสดีพี่นุ่นนะคะ
คนเกิดวันอาทิตย์ต้องให้ใส่ให้บูชาพระปางลีลา
อีลาตาหาขอบคุณพี่ปุ้ยค่ะ เล่นอยู่ไสนอ
กับพระ
เมื่อนี้เล่นอยู่ บ้านเนี่ยก่อ ป้าวันนี้เราเล่นที่ไหนคะหนูลืม อ๋อเมื่อนี้เล่นอยู่บ้านกำเนิดเพชรอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะคะ ตอนนี้เราขึ้นเวทีค่ะทุกคน สวยมากเลยขอบคุณนะคะ น่ารักด้วยเก่งด้วยขอบคุณค่ะ น่ารักจัง FC จากเยอรมันจ้าขอบคุณนะคะ พายุเข้าทางเชียงคานโอ้ แห้งบ่จ้า พายุแรงไหมคะ รักยูกิฮักคือกันเด้อค่ะอยากฟังน้องยูกิร้องเพลงพระธาตุหลวงเมื่อคืนนี้ไม่ได้ฟังเหรอคะเมื่อคืนนี้ได้ฟังบ่จ้าพี่น้องพระธาตุหลวงนะคะ กับผลงานเพลงใหม่ พระธาตุหลวงเซอร์ไพรส์มากนะคะอาจารย์นักดนตรีแก้ว่างบ่าย 3ก็เล่น ย่ำมาแรกเลย เรียกว่าตาล่าฮักพร้อมนะคะเซอร์ไพรส์มากนะคะ ขอให้ปลอดภัยทุกวินาทีขอบคุณนะคะตาฮักขึ้นทุกวันเลยขอบคุณนะคะ ตาฮักแถนอคุณยูขอบคุณค่ะ
น้องครับพี่ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม
น้าไอค่ะ ป้าแท้หน่อยนะคะ
โทษนะครับ โทษนะครับแม่ขอถ่ายรูปให้ผมหน่อยได้ไหม
หืม
ไม่ถนัดอะค่ะ
ค่ะ สวยงามทั้งคู่ลูกหลานขอบคุณค่ะ วันนี้ร้องเพลงอะไรคะ วันนี้จะเหมือนว่าเราจะตัดสคริปต์ที่ขึ้นคู่กับพี่ออกนะคะเพราะว่า เราเล่นช้าแล้วนะคะตอนนี้น่าจะประมาณ4 ทุ่มกว่าแล้วใช่ไหมป้า ใช่ค่ะ กว่าจะโชว์เสร็จก็นานค่ะก็เลยจะต้องตัดสคริปต์ออกนิดนึงนะคะวันนี้ก็จะไม่มีตลกด้วย แต่ว่า ล่ำเลียงสอดแจง <laughs> สอดแจงนะคะน้องยูกิร้องเพราะลำก็สวยชื่นชมขอบคุณนะคะยูไซพระเอกนกจ้าพี่นกอยู่นี่นะคะ พี่เห็นไหมพี่หายไปคนออกเลย
ว่าไป คนเยอะกว่าเดิมอีก ยูกิน่ารักจังเลยดูไปก็ชอบน้องยูกิขึ้นมาทั้งที่ไม่เคยดูหมอลำมาก่อนเลยค่ะเคยดูแต่
ขอบคุณนะ
อะไรนะพี่ปื้มน้องยูกิอ๋อครับผมสีปากสวยครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ที่จะไม่เป็นตาลายๆยังไงไม่รู้
ไม่ได้นอนหรอก
นอนนิดเดียว บอกไอ้นกขายบัตรออนไลน์อีกนะคะ FC กทมโอ้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวนกว่างแผนก่อนพี่น้องครับ
ชอบน้องร้องเขื่อนลำปาวขอบคุณนะคะ
อยากเห็นเนาะเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างครับใครดูกลุ่มปิดบ้าง ชุดใหม่น่ารักไหมครับ ชุดใหม่น่ารักไหม
ชุดคู่
ครับ
ชุดคู่สีชมพูขาว
ชุดคู่ชุดแรกครับ
เพลงพระธาตุหลวงผมทำเป็น MV ให้ในเวอร์ชัน YouTube ขอบคุณนะคะ
อุบลเด้อมาเล่นให้เบิ่งแน่ครับ ได้เลยครับถ้ามีโอกาสนะครับผม
สู้ๆนะยูกิ
สวัสดีน้องเนครับ
ขอบคุณนะน้อง
นกหล่อจังขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะ สวัสดีพี่เมย์ค่ะ
ครับ เดี๋ยวพี่น้องจะได้เห็นโชว์ใหม่ๆนะครับ
เปิดเพลงตา
โชว์ใหม่ๆทางกลุ่มปิด เราจะวางแผนทำแบบให้พี่น้องได้เบิ่งแบบรูปแบบใหม่ๆนำนะครับ เพื่อ พี่น้องโดยเฉพาะเลยครับ
พี่น้อง
ตอนนี้เวทีนกนี่ย้อนยุคเนาะนกก็อยากเฮ็ดแบบโชว์ย้อนยุคจากโชว์
แต่หนูว่าแบบนี้ก็สวย
บ้านเลขที่
มีหลายคนชอบแล้วก็มีหลายคนบอกว่ามัน
35 หมู่ 3 บ้านค้อคำ
สมัยเก่าเกินไปแต่ว่ามันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ
ตำบลค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี
ใส่ระยะเวลา 2 มือครับสอดแจงมีโอกาสจะตามไปดูครับ ขอบคุณมากนะครับ
เจอกันนะคะพี่สาวมีโอกาสแล้วเจอกันค่ะ
ขอเคารพต่อสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์
มือขึ้นไปเบิ้งอยู่ครับอยู่คำรอมวนบ่ครับ
บิดาคุณบิดามารดา
มือขึ้นพี่น้องคำรอประมาณ 6-7 พันนี่แหละ
คุณครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายใน
ว้าว
พบว่าหลายหลายก็6-7
สากลโลก
พันหมดแล้วเพราะว่า
พระเอก
เดินวัดกว้างๆอ่ะเต็มเลยนะครับ
นามวิหค
เยอะมากเลย
นกพงศกร
ครับ
จากเด็กประถม
มาทั้งสองจ้าขอบคุณนะคะแม่
ที่มีความฝัน
ขอบคุณครับ
อยากจะเป็นหมอลำ
เดี๋ยวให้ป้าพาไปดูหน้าเวที
เริ่มต้นจากการไปเก็บกระป๋องเบียร์
จะขึ้นแย้ว
ขายของตามงานวัด
ป้า
เจ้าไปเป็นแดนเซอร์ในวงดนตรี
ถ่ายบรรยากาศ ข้างๆเนี่ยเขาอยู่ในโบสถ์เนี่ย
เน่า จะถ่ายครั้งแรก
ถ่ายข้างๆให้มันเห็นบรรยากาศ
โดยหัวหน้าหนุ่มพงศักดิ์บนเวทีหมอลำเพชรอีสาน
ภาพรวมกว้างๆบนเวทีอ่ะ
ต่อมา
ครับ กลัวป้าแบบอยู่แต่ที่เดียวไงมัน
ได้โยกย้ายไปอาศัยร่มไม้ชายคาพร้อมกับศิลปินวงไทย
จะไม่สวย ไม่นี่เดินเอายืนเอายืนเอานะครับ
โดยได้รับโอกาสจากคุณพ่อวีระพงษ์วงศิลป์
ใครอยากไปดูโชว์หน้าเวทีบ้างครับ
และเมื่อถึงจุดที่ค้นพบว่าตนเองชอบหมอลำทำนองขอนแก่น
เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ้งเวทีใหม่น้ำ
จึงได้เริ่ม บ้านพักศิลปินภูไทยเพื่อตั้ง
ให้ป้าป้อมพาไปดู
บอ
ชื่อ
ให้ป้าป้อม
เวทีหมอลำทำนองขอนแก่น และไม่นาน
<coughs>
จึงได้รับโอกาสที่ดีที่สุด
เสียงไหลเรคคอร์ด
รักนกรักการแสดงที่สุดครับขอบคุณมากครับ
สวมบทบาทดาวร้ายบนเวทีหมอลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นคณะ
น้องนกเก่งมากขอบคุณมากครับผมรอสนับสนุนจัดอีกเด้อขอบคุณมากครับ
ระเบียบวาทศิลป์ โดยมีคุณพ่ออีทภักดีวงศ์
โอ้รอบนี้ได้พี่ๆ
เป็นผู้มอบโอกาสที่ยิ่งใหญ่ให้ในครั้งนี้และเป็นผู้ให้ฉายาเป็นที่รู้จักในชื่อพระเอกดาวร้ายนามวิหค
ที่เขามาเบิ้งไลฟ์สดกลุ่มปิด 1,700 คนครับ ล่าสุด ครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ
นกพงศกร
อยากให้มาเล่นที่
อยากให้มาเล่น
ความเป็นจริง
สมุทรปราการจัง
เลย
บนเส้นทางสายนี้นกพงศกรเป็นศิลปินที่ดีซื่อสัตย์ต่ออาชีพ
รีโตนป้า55 ว่าซั่น
ไม่ต้องสงสารเขายังไม่
และคนดูมาโดยตลอดมีแรงบันดาลใจจากความรักในศิลปะหมอลำด้วยความลำบากยากจน
ได้นั่งเลยเนี่ยเขามีแต่เดินเดินหากินวันเนี้ย สาวขาล้อ
อีกทั้งได้รับคำสั่งสอนที่ดีและประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่
โอเคเดี๋ยวให้ป้าป้อมพาไปดูภาพรวมบรรยากาศหน้าเวทีนะครับวันนี้
จากสามเวทีอันทรงเกียรติ ประกอบกับได้รับความรักความเมตตาจากแฟนๆและความอบอุ่นจากครอบครัว
หนาเวทีมันจืนครับฝนตกแห้งค่ะอีหลีนะครับพี่น้องอาจจะนั่ง เป็นย่อมเป็นย่อม
โดยมีคุณแม่ไพบูลย์คุณพ่อ
แล้วก็วันนี้ เสียค่าบัตร100 บาท
แสงปานดี
หน้าทางเข้านะครับ
คอยประคับประคองให้กำลังใจและความอบอุ่นเรื่อยมา
ซื้อบัตรว่าเป็นซื้อบัตรออกการทำบุญกุศลคนละ 100 บาท นะครับบ้านกำเนิดเพชรบ้านเฮามักเมืองหมอลำ
จึงเกิดเป็น หมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นคณะ หมอลำนามวิหค พร้อมที่จะรับใช้และมอบความสุขให้แฟนๆทั่วทั้งประเทศด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย
ไปแล้วนะคะ
และแรงใจทุ่ม